ก็จะได้ในลักษณะส่วนนี้ออกมาที่เราสร้างกันนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูตัวชิ้นงานนะครับหลังจากสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็จะได้เตรียมมานะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูหลังจากครูตัดชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ได้ออกแบบไว้เมื่อตะกี้นะครับตัดปุ๊บนะครับก็จะได้ข้อมูลนะครับตามที่ครูสอนให้นักเรียนนักศึกษาออกแบบนะครับหลังจากตัดเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถพับกล่องนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการผลิตของโรงงานนะครับหรือโรงพิมพ์ที่เราไปจ้างนะครับแต่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับครูอยากให้นักเรียนนักศึกษาเห็นว่ารูปแบบที่ออกมามันเป็นอย่างไรนะครับหลังจากตัดแล้วก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับพอได้ข้อมูลปุ๊บนะครับคราวนี้นะครับหลังจากครูใช้ในส่วนของกาวนะครับแปะนะครับก็จะได้ในส่วนของรูปกล่องนะครับสังเกตว่าด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นในลักษณะของกล่องนะครับ ด้านบนสุดจะเป็นลักษณะของกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะของรูปขนมปังนะครับขนมปังตะไคร้นะครับแล้วก็เป็นตัวโลโก้นะครับด้านนะครับทางด้าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เป็นวิทยาลัยแล้วก็ตัวอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรีนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของนะครับข้อมูลที่เป็นเว็บไซต์นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบส่วนผสมของกล่องสังเกตว่าข้อมูลที่ครูบอกว่าการวางตำแหน่งของข้อความเนี่ยจะต้องวางให้ถูกตำแหน่งเวลานักเรียนนักศึกษานำมาประกอบเป็นกล่องแล้วถ้าเกิดวางตำแหน่งแล้วก็แนวเดียวกันหมดนะครับข้อความจะมีการกลับด้านกันนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดเห็นไหมครับไม่มีข้อมูลอะไรเลยครูไม่ได้ใส่อะไรไว้เพราะว่ามันอยู่ด้านล่างเวลาเรานำสินค้าตัวนี้ไปขาย ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนะครับมันก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นนะครับครูฝากไว้ในส่วนของการออกแบบกล่องผลิตภัณฑ์ว่าเทคนิคบางอย่างนะครับที่ครูได้สอนไปในหลายๆเวิร์กช็อปนะครับก็สามารถมาประยุกต์ความรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นงานกราฟิกหลายๆงานนะครับเราสามารถประยุกต์หรือข้ามขั้นตอนใดข้ามขั้นตอนหนึ่งนะครับก็จะได้อีกงานหนึ่งนะครับขอให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะครับให้มากๆแล้วก็ความรู้ความสามารถของนักเรียนก็จะ มีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ